เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Harry Potter กับเครื่องรางยมทูต Part 2 ใน chapter ที่ 12 chapter สุดท้ายนะครับ Voldemort Last Stand โอเค ขอไปเล่นกันเลย ตอนจบแล้ว จากตอนที่แล้วเราได้เล่นเป็นแฮร์รี่นะครับ ซึ่งกำลังสู้กับ Voldemort เลย ใจเย็น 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 เดี๋ยวดูก่อนมีของอะไรให้เก็บไหมเฮ้ยมีของอะไรให้เก็บด้วยอ้าวข้างหลังเรานี่หว่า เยี่ยม เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมาสิ จะบอกว่าตอนนี้ผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมทำได้
I'm still here, Tom.
มันก็ไม่ใช่คาถาใหม่อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ
I confess myself disappointed.
นี่ฮะ เราสามารถ warp ได้
You have nobody to use as a shield now, Harry.
คือ
Others will betray you. Snape was only the first.
ตรงนี้เราไปไม่ได้
Then they too shall be destroyed.
เต็มเต็ม เฮ้ย ขึ้น อ้าวร้อง อ๋อเรา warp ได้แล้วตอนนี้
You can hide no longer.
เรามีของอะไรเก็บไหม
Protego!
เมื่อกี้เหมือนเห็นอีกจุดหนึ่งมีให้เก็บ เวลาแบบนี้ยังจะมาเก็บของอีก เอาสิโอ้โหมันปัดได้หมดเลยอะ เรากระโดดไปได้ไหมโอ้ไม่ได้ครับ
Did you return to me out of fear for your friend?
โอ้โหป้องกันป้องกัน เราไปข้างหลังไม่ได้เหรอไม่ได้อะ ชิบหายละ มาดิ จุกจุก <laughs> ร้องอีกแล้ว วาร์ปได้แล้ว
We have come far, you and I,
เอามันพัง
but now you must fail.
ของลงมา หายแล้วทางไหนล่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
Protego!
มาดิมา โอ้ย Stupefy Expelliarmus อ้าวไม่ติด Expulso Impedimenta Expelliarmus Confringo โอ้โห เดี๋ยว
Dumbledore was a fool putting his trust in you.
เอาสิ แลกกัน แล้วก็ร้อง <laughs> ร้องเป็นอยู่คำเดียวเหรอ
You can be defeated!
มา
Do you believe me somehow vulnerable? <laughs>
มันหัวเราะอีกแล้วครับ เฮ้ยมีของให้เก็บอีกแล้ว เรียบร้อย ยิงยิงยิง เอาให้หมดเอาให้หมด เอาเฮ้ย มึงเหลือแต่ควันวะเอาดิยิงเลย เฮ้ยมึงคิดจะหนีเหรอ มันปัดหมดเลยเว้ย รอบๆมีอะไรไหมไม่มี
You killed my parents!
And many, many more.
แกฆ่าครอบครัวของฉัน อ้าว โอ้ มีพลัง Voldemort มาล้างเอาไว้
Why do you live?
ทำไมแกยังมีชีวิตอยู่
Because I have something worth living for!
เอาอ่ะ ทำอะไรไม่ ได้
You were right!
คุณพูด ถูก
The Elder Wand will always fail you.
It belongs to me. I killed Snape.
ฉันฆ่าสเนปแล้ว นะ
The Wand's allegiance was never to Snape.
แล้วถ้ามันไม่เคยเป็นของสเนปล่ะ
Let's end this the way we started it. Together.
มาจบเรื่องนี้ด้วยกัน ผม ว้าไป อ้าวกับไม้กระเด็นครับ รีบเก็บ
I told you! It's useless to you!
เอาว่ะ <laughs> ล้มใจเย็นใจเย็น เฮ้ยงูมึงยังไม่เคลียร์เรื่องงูอีกเหรอนึกว่ามันเคลียร์แล้วนะเนี่ย เนวิล ฟัน อ้าว เอาว่ะเอาเลย
Avada Kedavra!
เอาละครับ ยืนนะ เอาว่ะ โอ้โห ต้องควบคุมพลังไอ้นี่เหรอชิบหายแล้วเดี๋ยวมันตีขึ้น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 เอาลงก่อน <laughs> ดูมันเล่นกันดิ <laughs> ไงโยงมาโยงมา <laughs> เดี๋ยวยังไงวันนี้เราทำยังไง เฮ้ยโยงมานี่โยงมานี่โอ้โหมัน แย่แล้วแย่แล้ว กลับมาก่อนกลับมาก่อน ไอ้บ้ามันควบคุมยากนะเว้ย กลับมา เดี๋ยวก่อนนั่นแหละได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ตีตื้นตีตื้น มาเอ้ยอย่าโยกหนี <laughs> นั่งยอง <laughs> ผมว่าจังหวะนี้วิ่งอ้อมเขาไปจิ้มตามันน่าจะได้เปรียบกว่านะ <laughs> ดีกว่ามาเล่นอะไรอย่างงี้ <laughs> เอ้ย มันยากจังเว้ย นั่นแหละต้อง โอเคต้องระยะต่ำอะมันเล่นระยะต่ำ เดี๋ยว มึงโยงไปไหนวะ เอ้ยอย่าไปทางนี้มาทางนี้มาตรงกลางนี่ไอ้บ้าเอ้ยมันจะยิงใส่เราอยู่แล้ว เอ้ยชิบหายแล้วขึ้นบนมันก็ยิงเสียเปรียบดิ โอ้โหมันได้เปรียบแล้วฮะชิบหายแล้วเอาใหม่ฮะ โอ้โหไม่ได้แล้วต้องรีบเอาคืนละ เอามา โอ้มันยากอะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวให้มันขึ้นมาตรงกลางแล้วก็ นั่นแหละได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยจอยสั่นละแสดงว่าได้ผลเดี๋ยว เออนั่นแหละนั่นแหละ เอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอ้ยโอ้มันยากจังวะ เออ เออเอ้ยเอ้ยเอาเลย เออ มาแลกกันแลกกัน เฮ้ยเฮ้ยมันบิดมันเริ่มบิดแล้ว เอาไฟฟ้าช็อตแล้วจังหวะนี้ เอาเลยแฮร์รี่ไอทำได้ just do it แฮร์รี่ เอาสิ อีกทีนึงสองทีแล้วฮะ เอาเฮ้ย โอ้โห เอาโอ้โหปัดนะ <laughs> มีปัดด้วย โอ้ปัดทีเดียวตายเลยเหรอ โอ้โห สลบ โอ้โหชนะแล้วฮะ โอ้โห กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เยสดีใจกันว่าเล่น โอเคครับตัดจบ
Not exactly leaving the place better than we found it, are we?
Why didn't it work for him?
ทำไมมันไม่เชื่อฟังเขาล่ะ
The Elder Wand.
เจ้าเอลเดอร์เนี่ย
When Voldemort killed Snape,
ตอนที่โวล เดอมอร์ฆ่าสเนป
he thought the wand would become his,
เขาคิดว่า ไม้กระทาเนี่ย
but it never belonged to Snape.
มันจะเป็นของเขาแต่ ว่ามันไม่เคยเป็นของสเนป
It was Draco who disarmed Dumbledore. From then on, the wand answered to him,
ก็คือสเนปเนี่ยใช้ไม้ของเดร
until I disarmed Draco.
But
โกนั่นเอง
that means...
แล้วเดรโกเนี่ย
It answers to me.
ถูกแฮร์ รี่ แย่งไม้คทา
What do you reckon we should do with it?
ไป แล้วไม้คทานั้นมันเริ่มเชื่อฟังแฮร์รี่ สุดท้ายไม้คทานี้ก็เลยกลายเป็นของแฮร์รี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็โยนทิ้งไป <laughs> หักแล้วก็โยนทิ้ง โอเค น่าจะจบแล้วละมั้ง สนุกครับ สนุกดี โอ้โห หลายปีผ่านไป
Come on, Albus. James is already on board.
อัลบัส
Lily, I told you.
อ๋อ น้องสาวชื่อลิลลี่
No one gets to go to Hogwarts until they are of age.
<laughs> ลิลลี่รู้สึกอิจฉานิดหน่อย ไม่ได้ไปฮอกวอตส์เพราะอายุยังไม่ถึง
You'll be on that train with Ro soon as well, Hugo.
Don't wish their lives away already, Ron.
<laughs> Hopefully their time at Hogwarts will be less eventful than ours.
อยากเห็นเนื้อเรื่องของลูกมันนะ โอเคครับ <coughs> โอเคก็จบกันไปกับ Harry Potter กับเครื่องรางแห่งยมทูต part 2แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ติดตาม ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามด้วยนะ ก็ตั้งใจว่า ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ cast หรอกแต่เห็นเพื่อนบอกให้ cast ก็เลย cast ซะเลย โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันติดตามผมโอเค ไม่รู้ว่าต่อไปจะไป cast อะไรอีก <laughs> ก็ขอจบ เกมแต่เพียงเท่านี้ละกัน